ครับคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ Yamaha Qubit นะครับ รถคันนี้รถปี 60 นะครับ ปลายปี 60 เลยนะครับ รถสวยครับ ระบบเบรก ABS นะครับเนี่ย ระบบเบรก ABS ยางหน้าหลังเต็มสวยเลยนะครับ รถสวยเลยเนี่ยฮะดู นะครับ รถสวยเลยครับ ภาษี 64 นะครับ ก่อนขายเราต่อให้หมดแล้วครับ โอนฟรีส่งฟรีครับ จัดฟรีครับ ฟรีทุกอย่างเนี่ยฮะดู ใสกิ๊กเลย รถเราคัดมาทุกคันฮะ ยางหลังนี่เต็มใหม่กิ๊บเลยฮะ นี่ฮะ ดาว 6,900 นะครับ ดาว 6,900 เนี่ยฮะจบทุกอย่างครับ 6,900 โอนให้ฟรี จัดให้ฟรี เติมน้ำมันให้ฟรี ต่อภาษีพรบให้ฟรี ทุกอย่างหมดเลย ฟรีหมดเลยครับ โอนเปลี่ยนชื่อฟรี ดาว 6,900 จบหมดแล้ว โอ้โห มีที่ไหน นี่ครับ ส่งก็ถูก นะครับ เงินสดขายอยู่ 39,900 บาทนะครับ เงินผ่อนดาว 6,900 จบทุกอย่างฮะ ส่งฟรี โอนฟรี จัดฟรีหมดเลยฟรีทุกอย่าง โอเคนะ เนี่ยให้ดูไมค์ ครับ ระบบเบรก ABS นะฮะ รถใช้ไป 17,000 นะครับ รถใช้มือเดียวนะ นี่ฮะ ดูความสวย เครื่องไม่ต้องพูดถึงครับ ดีเยี่ยม ระบบไฟใช้ได้หมด โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูครับ สนใจผ่อน โทร 0891368745 รถอยู่บ้านถ้ำนะครับ ซอย2/2นะครับ หมู่1นะครับ อำเภอแม่สายนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูครับ